สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Games On นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ หก เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อยู่กับผมนะครับไวสันตุการกระสอบสถานการณ์ที่นะครับที่ช่องกันสองนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมครับ เกมที่ผ่านมานี่เคยประสบความสำเร็จปัญหาต่างๆมากมายมาแล้วครับ เริ่มต้นจากโรม่าเจอกับ พี เอส วี นะครับ โรม่าเจอกับ พี เอส วี นะครับ เป็นการปะทะกันสุดมันเลยทีเดียวครับ โดยการนำเสนอประตูเป็นสุดๆเลยครับท่านผู้ชมครับ นั่นก็คือเรื่องของ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มีลูกฟาวอยู่ประมาณฟาวแค่ฟาวเดียวเท่านั้น และมีคนเก็บใบแดง ไม่ใช่ใบเหลืองไม่เหลือง และมีคนบาดเจ็บก็คือเจ็บที่บริเวณ บริเวณซอกแขนนะครับ เจ็บที่บริเวณซอกแขนนั้นเจ็บต่างหากครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าบริเวณซอกแขนนั้นเจ็บสุดๆแล้วนะครับ แล้วก็แท็กติกอยู่ที่ ห้ากับเจ็ด เฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็แท็กช็อตออกมาอยู่ที่ เก้ากับสอง แล้วก็ เจ็ดกับสอง นะครับท่านผู้ชมครับ และทำให้แท็กติกอยู่ที่ ห้าสิบต่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันครับท่านผู้ชมครับ และก็ในครึ่งหลังครับ สองประตูต่อหนึ่งครับทำได้ครับ และหลังจากนั้นใบแดงออกเลยครับทางด้านของใบแดงเป็นใบแดงที่ออกมาอย่างง่ายดาย สุดท้ายเป็นใบแดงครับท่านผู้ชมครับ ออกใบเหลืองสองได้ใบแดงใบแดงเลยท่านผู้ชมครับ สงสัยมันคงได้ใบแดงครับ หลังจากนั้นเวลา เก้าสิบวินาทีต่อมาครับ ทำได้ครับ คือ สองประตูต่อหนึ่งครับ สองประตูต่อหนึ่งนั้นทำได้ เพราะนอกจากได้ประตูหน้าประตูหลังเสร็จปุ๊บแล้วนี่ได้ประตูหลังออกไปแค่ สองประตูต่อหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ทำให้ประตูนี้กลายเป็นประตูที่ถือว่าสุดยอดจริงๆในวงการนี้ ทำให้วงการนี้ชื่อเสียงโด่งดังหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ ทำให้งานนี้บอกได้เลยว่า ชื่อเสียงโด่งดังไม่ได้ ต้องมีชื่อที่มีคุณภาพไว้ติดตัวไว้ตลอด ไม่งั้นยาวแน่ครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่างานนี้มีชื่อเสียงความโด่งดังมาแล้วหลายครั้งหลายคราทำให้เพื่อนของเราเก็บสกอร์สเปทุกเรื่องราวมาแล้วหลายครั้งหลายคราครับท่านผู้ชมครับ แต่วันนี้ไม่ใช่เรื่องยาวแน่นอนครับ เพราะว่างานนี้เก็บทุกอย่าง เก็บความทรงจำเอาไว้ก่อน ไม่ว่ามันจะเป็นของตัวเองในท็อปนะครับท่านผู้ชมครับ ขออนุญาตพักครู่เดียวก่อน เดี๋ยวมาดู เอฟ ซี โซเจอกับชิคาโก้ไฟ เหตุการณ์ที่สุดๆพอจะมีแบบนี้มีด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครู่เดียวจะกลับมาครับ
ลูกผู้ชายใจมันต้องสู้
ขยันนะเนี่ย เย็นๆต่อยมวย เช้ายังมาเรียนอีก
เป็นห่วงเหรอ
ไม่ได้เป็นห่วงอย่างเดียวนะ แต่เป็นกระป๋องด้วย
ไม่ว่าจะเนสกาแฟกระป๋องเข้มเต็มกระป๋องสดชื่นลุยต่อเลย
ไปดูว่าชกมวยเปล่าเมื่อวานชนะน็อกแล้วอะ วันนี้อยากลองชนะใจดูบ้าง
เนสกาแฟกระป๋อง อร่อยเข้มถึงใจ
หนึ่งตุลาคมนี้ข่าวไทยรัฐทีวีภาคบ่ายปรับโฉมใหม่เวลา สิบหกนาฬิกาสรุปข่าวที่เกิดขึ้นตลอดวันเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ทันข่าวทันประเด็นกับข่าวเย็นไทยรัฐ
เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีชมบันเทิงไทยรัฐ เรื่องจริงของวงการบันเทิงที่คุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ หนึ่ง ตุลาคมนี้ ข่าวไทยรัฐทีวีภาคบ่าย ปรับเวลาใหม่
สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาทีมาชมกันต่อครับกับ Game On นะครับวันนี้ก็พูดถึงเรื่องของอีกหนึ่งคู่ที่เหลือนะครับ เป็นการปะทะกันของ เอฟ ซี โซนะครับเจอกับ ชิคาโกไฟร์นะครับคู่นี้ท่านผู้ชมครับคงพูดถึงเรื่องของ เอฟ ซี โซก็มีการนำมาเกิดขึ้นมากมายจนทำให้ประวัติศาสตร์ของเรานั้นจิ้มตัวก้ามตัวลงมาอย่างรวดเร็ว เริ่มต้นจากครึ่งแรกก่อนเลยครับนำไปก่อนเลยก็คือหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนำไปก่อน จนทำให้ช็อตของเราอยู่ที่สองต่อสามและมีช็อตเกิดขึ้นอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ห้าสิบสี่ต่อสี่สิบหกเท่ากันตัวเฉลี่ยสูงสุดเลยทีเดียวครับ และก็มีลูกเทคนิคเท่ากันเลยเทคนิคเท่ากันเลยทำให้เทคนิคเท่ากันทำให้เทคนิคสูงเลยทีเดียวทำให้บ้านเมืองของเรานั้นเกิดความสงบสุขอย่างรวดเร็ว ทำให้ผลงานของเรามีฟาวล์อยู่หนึ่งครั้งด้วยนะฮะมีผลงานฟาวล์อยู่หนึ่งครั้งก็ต้องผู้ชมครับเพราะว่า ลูกฟาวล์นั้นเป็นลูกที่เป็นลูกฟาวล์ทั้งนั้นเลยนะฮะ และลูกต่อมาครับทำได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากนั้นก็มีช็อตอยู่ที่หกต่อห้าและจากมีช็อตห้าต่อหนึ่งและเปอร์เซ็นต์ฟาวล์อยู่ที่ห้าสิบต่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์สูงครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์สูงทำได้แต่เปอร์เซ็นต์หลังเกียรติเทียบกว่าครับ เปอร์เซ็นต์สูงนั้นมีเทียบมีเทียบปรับได้เลยครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า เปอร์เซ็นต์ที่ได้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันห่างกันไปนิดเดียว แต่ก็คงความสูงไปหน่อยนะแต่ก็ยิ่งดีครับ แต่พอหนึ่งประตูต่อหนึ่งได้ปุ๊บพอหมดเวลาปั๊บเนี่ยนะท่านผู้ชมครับ มาถึงลูกของการดวลจุดโทษทำไมถึงการต้องนี้ต้องดูจุดโทษกันแล้วครับ พอได้ลูกประตูนี่ยิ่งมีสิทธิ์เสี่ยงตลอดเพราะว่าได้ลูกประตูมาก็ยิ่งจะเสี่ยงอย่างเดียว เสี่ยงอย่างเดียวเพราะว่ามีการเสี่ยงได้คนละทาง ประตูนี้ได้เสียไม่คนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งหรือเปล่า ทำให้ประตูนั้นเกือบความราคาหมดแล้ว ประตูที่สร้างออกมานี้ไม่ใช่แค่ประตูอย่างเดียวนะท่านผู้ชมครับเพราะว่า ประตูนั้นโอ้โหสร้างความสนุกมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวทำให้นะครับ เอฟ ซี โซนะครับหรือว่าชิคาโกไฟ เอฟ ซี โซเป็นฝ่ายเป็นชิคาโกไฟเป็นฝ่ายชนะนะครับและเออมันเป็นของโรเบนเต้โรเบนด้านะครับเป็นฝ่ายนำการชนะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เอาละครับนี่คือทั้งหมดของ Game On นะครับที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้เรามาเจอกันแน่นอนวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเจอกันยาวๆเหยียดแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ